เลข12นะครับ เวลายังเหลือนะครับ โอ้โหต้นข้าวนี่มาดีตลอดนะครับไม่น่าพลาดนะครับ พอพลาดผู้เล่นเหลือน้อยกว่านี่เสียเปรียบเลย เปิดลูกนี้ยิงโอ้ยิงหรือเปิดน่าจะเปิดยิง เพราะว่ายิงเลยไม่ได้เปิดหรือจะเปิด แต่จะยิง เอาเป็นว่าข้ามคานแล้วกัน เปิดโด่งมาลูกนี้ ดักไว้ ต้นข้าวได้ทุ่มนะครับ ทุ่มไกลมาพักอก เอาแฟนม็อบดักไว้ได้ ไหลไปเอาแล้วครับไปแล้วหมายเลข25โอ้โหวิ่งกระชากไปลูกนี้ โดนสะกิดด้วย ได้ฟาวล์นะครับ ผู้ตัดสินบอกรอเสียงนกหวีดนะครับ ต้นข้าวตั้งกำแพง เอาละครับ เล่นหมายเลข9นะครับโอ้ได้ยิงลูกโทษนะครับจะไปยิงแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้ยิงออกไป แล้วก็หมดเวลาในการแข่งขันนะครับโอ้เป็นอันว่านะครับก็เสมอกันไป4-4นะครับระหว่างแฟนบอส FC กับต้นข้าว FC นะครับ